สวัสดีครับ พบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ลูกค้าติดต่อช่างบุ๋มให้ไปล้างแอร์ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่ค่อยเย็น ช่างบุ๋มก็ทำการเริ่มเปิดทดสอบพบว่าคอมเพรสเซอร์และพัดลมคอยล์ร้อนไม่ทำงานจึงเปิด ดูพบว่า ตัวคาปาซิเตอร์หรือ cap run ของตัวแอร์นะครับ เกิดการช็อตสายไฟขาดนะครับ ตัวหัว cap หลุดออกมาเลยนะครับ และที่สังเกตดูนะครับ ตัว cap เนี่ยผิดปกติเนื่องจากว่าใช้ cap แค่สองขานะครับ จะทำงานได้แค่คอมเพรสเซอร์ ตัวมอเตอร์พัดลมระบายความร้อนเนี่ยจะไม่สามารถทำงานได้ แต่ทีนี้ช่างคนเก่าเขาอะ modify วงจรนะครับ สามารถทำให้ตัวพัดลม ตัวระบายความร้อนเนี่ยทำงานได้ วิธีการที่เขาทำนะครับ เขาใช้สายไฟนะพ่วงกับตัว cap ของ คอมเพรสเซอร์นะครับ นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ เนื่องจาก ค่าของตัว cap พัดลมเนี่ยจริงๆแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราด และ cap ของตัวคอมเพรสเซอร์จะอยู่ที่ สามสิบห้า ไมโครฟาราด ถ้าเราสังเกตดูไดอะแกรมหรือวงจรไฟฟ้าเนี่ยจะมีคาปาซิเตอร์หนึ่งตัวก็จริงนะครับ แต่จะมีสามขาก็คือในหนึ่งตัวเนี่ยเขาจะควบคุมทั้งตัวคอมเพรสเซอร์และควบคุมทั้งตัวพัดลมระบายความร้อน ดังนั้น cap หรือคาปาซิเตอร์ที่ถูกต้องจะต้องมีทั้งหมดสามขา ช่างบุ๋มก็ได้ทำการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์สามขาเข้าไปนะครับ แล้วก็ wiring สายใหม่นะครับ ตามไดอะแกรมนะครับ หรือวงจรที่เขาออกแบบมานะครับ สังเกตไหมครับที่ช่างบุ๋มชี้ให้ดูนะครับ มีคาปาซิเตอร์หนึ่งตัวก็จริง แต่เขาจะมีทั้งหมดสามขานะครับ ก็คือควบคุมทั้งพัดลมและควบคุมทั้งตัวคอมเพรสเซอร์เองนะครับ หลังจากที่เราทำการนะครับต่อสายนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการ run เครื่องดูนะครับ ก็ปรากฏว่าพัดลมระบายความร้อนทำงานปกตินะครับ แล้วก็ตัวคอมเพรสเซอร์ก็สามารถสตาร์ททำงานได้ปกติ ตอนนี้แอร์ของลูกค้าเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แจ้งลูกค้าไป สำหรับคลิปนี้ช่างบุ๋มหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ